เพื่อนในเอ็มด้วยกับ Among Us ครับก็มาเล่นโหมดฆาตกร3คนเหมือนเดิม เป็นสีแดงว่างโหดจัด ต้องใส่หมวกเอเลี่ยนผมเป็นเอเลี่ยน นี่ไม่ต้อง อันนี้ก็ที่อยู่แล้ว สัตว์เลี้ยงนี่ต้องไปซื้อเอานะ เฮ้ยมันเริ่มแล้ว ตึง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  ตึง ฆาตกร3คนนะครับ นั่น imposter bro imposter อันนี้คืออะไรอะ snip คืออะไร อ๋อเปลี่ยนร่าง โอ้คนออกเยอะมาก คนออกเยอะนะเพราะว่ามันเขาไม่ได้เป็น imposter กัน อ๋อเรียบร้อยไอ้นี่ report มั่วโดนเลยผมก็โหวตเหมือนกัน เพื่อนสองคนที่เป็นฆาตกรโหวตไอ้คนนั้นเหมือนกัน เอาออกเกมเลย ใช้โอกาสสลับตัว ผมสลับตัวฆ่าไปแล้ว เฮ้ย ผมสลับตัวไปคนนั้นแล้วฆ่านะทำไมไม่โดนโหวตอ่ะ โป ไอ้นี่เล่นโปครับ คุณผู้ชม Can you call คนนี้มาดิ มานี่มานี่ สลับตัวสลับตัวใช้วิธีการสลับตัว อยู่ไหนกันนะ เปรตจะน้อง ค่ะเอาเรียบร้อยชนะเลย what the hell ผมขอเล่นอีกสักตาหนึ่งครับเพราะมันน่าจะเร็วเกิน โคตรหนุกอะเมื่อกี้แบบ Skibidi dog yes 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 Skibidi สลับตัวแล้วปาดสลับตัวแล้วปาดโคตรตึง คือมันยากมากเลยครับถ้าเกิดวิ่งไวขนาดเนี้ยและคือกว่าจะทำ คือเราสามารถทำ quest แล้วโดนหักคอได้เลยนะ ผมก็เล่นอีกตาเลยครับเพราะเมื่อกี้จบไวมากไม่ถึง5 นาที เฮ้ยคนไม่เข้ามาเฮ้ย มันเริ่มไป impostor ชนะแล้วเพราะมัน kill 3ไง ต้องหาเซิร์ฟอื่น แต่คือเข้ามาแล้วก็ต้องมานั่งหาอันนี้นะ โอ้ยมันเข้าไม่ได้ ผมเล่นอีกตาหนึ่ง เข้าได้ไหม โอเคได้เข้าได้โอเคเลย เอ้ยผมไม่อยากเป็นสีชมพูนะเอ้ย เป็นสี เป็นสีม่วง อ๋อกำลังจะใส่หมวกเอเลี่ยน แต่ตามเมื่อกี้คนงงแบบชนะแบบ easy มาก ซิกมาโอ้ได้เป็น impostor รอบที่2โหดจัด เสียดายไม่มีนี่ อันนี้มันวิ่งไวพอประมาณ ฆ่าแล้วก็ไปดิครับไปดี เดี๋ยวโดดทัน เฮ้ยต้องไปที่ question ดิ เฮ้ยเพื่อนผมโดนโบยเลยที่ผมเป็นคนฆ่าคือผมไปฆ่าเขาแต่อยู่ดีๆเพื่อนผม โดนเฉยเลยแล้วเพื่อนผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย คือถ้าเกิดผมไม่ปกป้องเพื่อนคือมันจะแบบ คือจะรู้แน่นอนนะว่าเป็นฆาตกร เราก็ต้องปล่อยไปเราก็ต้อง skip โหวตนะครับ คือถ้าเกิดเรามาแบบบอกเพื่อนนะเพื่อนไม่ทำคือเราโดนแน่นะ มันต้องเพิ่มความเนียน เพื่อนตายแล้วผมเป็นคนฆ่าแต่เพื่อนตาย What the hell อันนี้งงมากเลยนะเผื่อผมเป็นคนฆ่าแต่เพื่อนตายแล้วเพื่อนอ่ะไม่ได้อยู่ตรงผมเลย โหรีโร40 วิ ตายพอดี โอ้โหวิ่งไวแบบนี้อากาศหมดก็ไม่เป็นไร ต้องรอครับผมต้องมาดูนะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ฆ่าในนี้ครับ อ๋อนึกว่ามันค้างมันกำลังไอ้นี่ โอเคมันเจอศพเขาเจอศพแล้วนะแต่ผมไม่ได้ฆ่านะ ถ้าเกิดผมโดนนี้แบบแปลกมากเลยนะเพราะว่าแบบผมไม่ได้เป็นคนฆ่า เฮ้ยเพื่อนผมไปหมดแล้ว เฮ้ยเขาโบยกันเองครับ เดี๋ยวมันอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ส่งข้อความเลยเลยเฮ้ย คือตอนนี้ผมต้องโหวตผู้เชื่อ คือเขาแบบโบยกันเองแล้วนะผมว่าเจอคนนู้นฆ่าคนนี้นะครับโดยที่ คนนั้นไม่ใช่ คนนั้นไม่ใช่ impostor คือตอนแรกอะคือเขาบอกว่า TANN อะคือเป็นฆาตกรนะครับ ผมว่าไอ้นี่แล้วคราวนี้ก็ต้องโหวตสีแดงเพราะว่ามันในนี่กัน เห็นป่ะเห็นป่ะสีดำมันพยายามพูดนะครับเพราะน่าจะเห็น เรียบร้อย What the hell สีแดงตายดีที่ไม่ใช่ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย จะไปดูกล้อง แล้วคือไอ้นี่พอเสร็จแล้วก็ต้องแบบรอใหม่ เสียดายประตูปิดไม่ได้ ดูกล้องก่อน ที่จริงรูเมทต้องมาดูกล้องครับแต่ผมจะดู วิ่งไวเกิน ใครเข้ามาผมจะฆ่าปาดคอ ตกเข้ามาปุ๊บปิดประตูเลยอ่ะปิดประตู ตัดไฟตัดไฟดีกว่า เพื่อนๆฆ่าแล้วครับ แต่ว่าไปเดินผ่าน ผมโดนแน่ๆอ่ะคือผมไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่ผมเดินมาทางนั้นไง คือยังไงผมก็โดนแน่ คือผมเดินลงมาทางนั้นอ่ะ เฮ้ยผมโดนแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าด้วยอ่ะ โหวตสีฟ้าเลย คือตอนเนี้ยคือเขารู้แล้วครับว่าพวกผมทำอะไรไว้ เฮ้ย ผมต้องฆ่าใครก็ได้หนึ่งคนน่ะ ไปตัดไฟไม่ได้ ตายอย่างเดียวครับ ตอนนี้แพ้อย่างเดียว ต้องฆ่าใครสักคนหนึ่งให้ได้อะ10 วิ ผมไม่รู้ว่าจะ report ทำไม ผมโดนแล้ว เรียบร้อยแพ้ แต่ตามไม่กี่ชนะไปก่อนหน้านั้น It wasn't me.
ผมแพ้แล้ว เอื้อเรียบร้อย แต่มันฆ่ายากมากเลยเพราะมันวิ่งไวแล้วแบบมันนี่เนี่ย มันฆ่ายากมาก ก็วันนี้ไปกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิเพจนะครับ โอเค bye goodbye